ฟุตบอลประเพณีเชียงคำสามัคคีคัพ ครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 มีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน ตามที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลข้าราชการสัมพันธ์ หรือเชียงคำสามัคคีคัพ ขึ้นตั้งแต่ครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2534 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันครั้งที่ 31 พุทธศักราช 2567 โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทางราชการทั้งภาครัฐและเอกชนในเขตพื้นที่อำเภอเชียงคำ มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันและสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ มีหน่วยงานทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน ประชาชนทุกหน่วยงานที่อยู่ในเขตท้องที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มีความร่วมมือ การประสานงาน ความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยงานตลอดจนให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคี ผลที่ได้จะส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา และประเทศชาติต่อไป ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2567 มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 10 ทีม ได้แก่ 1. ทีมอำเภอเชียงคำและเทศบาล 2. ทีมโรงพยาบาลเชียงคำและยุติธรรมเชียงคำ 3. ทีมช้างทอง FC กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3264 ทีมสถานีตำรวจภูธรเชียงคำ 5. ทีมครูมัธยมเชียงคำ 6. ทีมครูประถมเชียงคำ 7. ทีมทหาร ร.17,004 8. ทีมองค์การบริหารส่วนตำบล 9. ทีมรัฐวิสาหกิจเชียงคำ และ 10. ทีมพ่อค้าเชียงคำ โดยในปีนี้ เจ้าภาพในการจัดการแข่งขันคือ ทีมกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 326 และในปีถัดไปจะส่งมอบให้ทีมสถานีตำรวจภูธรเชียงคำ รับเป็นเจ้าภาพต่อไปในปีพุทธศักราช 2568 เชียงคำสามัคคีคัพ ครั้งที่ 32